โอเค อี พี สาม นะพ่อจะสอนในเรื่องของการจดอย่างไรให้จำแม่นด้วย mindmap ก็ใน อี พี แรกๆเนี่ยพ่อจะเน้นในเรื่องของ เทคนิคการเรียนเป็นหลักนะเพราะว่าเราต้องใช้อยู่แล้วแหละ การจดด้วย mindmap เนี่ยต้นไม้น่าจะเคยเรียนมาแล้วสมัยประถมเนาะส่วนต้นน้ำเนี่ยน่าจะเคยเห็นพ่อจดมาบ้างแล้วเนาะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกิ่งแยกออกมา มันเหมือนต้นไม้อะแล้วก็เป็นกิ่ง ลำต้นเสร็จแล้วก็มีกิ่งย่อยๆแยกออกไปซึ่งเทคนิคการจดเนี่ยมันเป็นของฝรั่ง คนหนึ่งอ่ะที่เขาชื่อว่า tonybuzan เขาเป็นคนที่คิด mindmap ขึ้นมา แล้วเขาก็สามารถที่จะ จดจำเนื้อหาได้ดีเวลาเราเรียนเราจดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะจำได้แม่น แล้วก็ทำให้สมองเราอ่ะคิด แตกออกไป แล้วก็ทำให้จดจำได้ง่ายด้วยคือการจดในลักษณะเนี้ยมันจะเป็นการจดแบบ เขาเรียกว่า เหมือนการทำงานของสมองเดี๋ยวพ่อจะเปิดให้ดูเนาะ เนี่ยอย่างเช่นในรูปเนี้ย อันนี้ที่เขาที่เขาจดเนาะ ที่เขาจดเนี่ยมันก็จะมีตรงกลางแล้วก็จะมีข้างๆเป็นกิ่งออกมาแต่นี้เขาทำเป็นสี มันก็จะสวยงาม ซึ่ง การจดแบบเนี้ยเขาจะ ใช้หลักการทำงานของสมองนั่นเองว่าเพราะว่าสมองอะมอง มองทุกอย่างเป็นภาพหมด สมองเนี่ยมันจะไม่ได้มองเป็นตัวหนังสือนะสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าพ่อพูดคำว่า แตงโม ถ้าพ่อพูดคำว่าแตงโมเนี่ยเราสองคนน่ะ แวบแรกเลยก็จะนึกถึงลูกแตงโมใช่ไหมลูกเขียวๆแล้วก็พอผ่ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อสีแดงๆรสชาติของมันก็คือรสชาติที่หวานแล้วก็มีน้ำออกมา เราจะไม่ได้นึกถึงคำว่าแตงโมที่เป็นตัวอักษรสระแอตอเต่างองูสระโอมอม้าเราจะไม่ได้นึกถึงคำว่าแตงโมที่เป็นตัวอักษรแต่เราจะนึกถึงผล ของมันเนี่ยที่เป็นรูปแตงโมเขียวๆที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าสมองของเราอ่ะ มันประมวลผลด้วยภาพเป็นหลัก ดังนั้นแล้วเขาก็เลยนำวิธีการเนี่ยมาจดเป็น mindmap ซึ่งมันก็ล้อเลียนกับการทำงานของสมองนั่นเองทำเป็นกิ่งก้านแตกออกมาแล้วก็มีการจดข้อความสั้นเล็กๆแล้วก็มีสัญลักษณ์เล็กๆเพื่อสื่อความหมายอะไรหลายๆอย่าง ทีนี้เรามาดูวิธีการ จด mindmap กันว่าทำยังไง นะ mindmap เนี่ยวิธีการจดของของมันเนี่ยมันมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันก็คือขั้นตอนแรกก็คือเริ่มต้นจากกลางกระดาษแนวนอนเป็นหลักก่อน เราก็หยิบกระดาษ เอ สี่ แนวนอนมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเริ่มต้นเนื้อหาจากจุดตรงกลางก่อนก็คือสีส้มอันนี้เนาะ เริ่มจากจุดตรงกลางก่อนว่าเราต้องการเขียนเรื่องอะไรเป็นหัวข้อใหญ่ เสร็จแล้วให้เราลากเส้นกิ่งใหญ่ก่อน กิ่งใหญ่ก็คือตรงนี้ กิ่งใหญ่คือตรงนี้นะ เนี่ย ที่พ่อไฮไลท์สีเหลืองเนี่ย ลากกิ่งใหญ่เสร็จแล้วเราเขียนตัวอักษรตัวหนังสือลงไป สมมุติเขียนตรงนี้ อ่ะ เขียนบนเส้นสี่อัน เป็นหัวข้อ เสร็จแล้วแล้วเราค่อยมาลากกิ่งย่อยออกไป กิ่งย่อยเล็กๆออกไป ในกิ่งย่อยเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะใส่มากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วเราก็จดตัวอักษรเล็กๆลงไปตรงนี้ ให้ครบ ก็คือทำกิ่งใหญ่ให้ครบก่อน และเราค่อยลากกิ่งเล็ก ข้อที่สามก็คือเขียนคำสั้นๆลงไป คำสั้นๆ คำสั้นๆเนี่ยก็หมายถึงเป็นหัวข้อท่านเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน อันนี้เป็น mindmap ที่พ่อ ทำเอาไว้เนาะ ก็ อันนี้พ่อพูดถึงเรื่องบ้าน บ้านของเรา พ่อก็เลยเขียนคำว่าบ้านตรงกลาง เสร็จแล้วในบ้านเนี่ย ในส่วนประกอบของบ้านมันก็จะมี ห้องครัว ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นอย่างนี้นะ แยกออกไป แล้วในแต่ละห้องเนี่ย ห้องครัวเนี่ยก็มีอย่างตัวอย่างเช่น มีกระทะใช่ไหม มีเตา มีหม้อ มีกระติกน้ำเป็นต้น ส่วนห้องนอนเนี่ยก็จะมีเตียง มีพัดลม มีแอร์ หรือมันอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มมาก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราว่าเราจะเขียนยังไง อันที่สอง อันที่สามก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ที่เราใช้บ่อยก็คือฝักบัว ชักโครก ซิงค์ อ่างล้าง อ่างล้างหน้านะ ห้องนั่งเล่นที่อยู่ชั้นสองก็จะมีโซฟา มีทีวี มีตู้เก็บของเป็นต้น นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่เราเขียนสังเกตได้ว่าตัวอักษรเห็นไหม เพราะจะเขียนบนเส้นเป็นหลัก คำว่าห้องครัวจะเขียนตรงปลายแล้วก็เขียนบนเส้น เราจะไม่เขียนข้างล่างเด็ดขาด โอเคนะ ห้องนอนก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เราจะเขียนบนเส้น ห้องน้ำจะเขียนบนเส้น ทุกอันจะเขียนบนเส้นหมด คำว่ากระทะเนี่ย เส้น เส้นย่อยเราก็จะเขียนบนเส้นหมด โอเคนะ เวลาเราเขียน ส่วนรูปเนี่ยเราอาจจะวาดลงไปได้ อย่างเช่นห้องครัว เช่นกระทะอย่างเงี้ย กระทะเราอาจจะวาด เป็นรูปกระทะอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเตาไฟ เขียนเป็นสัญลักษณ์เล็กๆอย่างเงี้ยครับ หรือหม้อ หม้อ หรือกระติกน้ำ อย่างเงี้ย อาจจะเขียนเป็นไอคอนเล็กๆ เพื่อให้มันสวยงามก็ได้ ทีนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คือการบ้าน ว่าจะให้การบ้านเราสองคนให้เขียน mindmap ลงบนกระดาษ ของต้นน้ำน่าจะเขียนลงบนกระดาษได้อยู่แล้ว มีกระดาษ เอ สี่ เนี่ย แยกออกมาอย่างเงี้ย ที่ว่าที่เขียนประจำอ่ะ ก็เลือกมาหนึ่งหัวข้ออะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะ อาจจะเป็นเกม เป็นการ์ตูน เป็นหนัง เป็นของกิน หรืออะไรก็ได้ เขียนมาหนึ่งเรื่อง เขียนมาหนึ่งเรื่อง ถ้าคิดไม่ออกให้ถาม พี่ต้นไม้ก็ได้ ว่าจะเอาเรื่องอะไรให้เขียนตรงกลาง สมมุติว่าจะเขียนเรื่อง เกมเป็นต้นอะ สมมุติ เอาพ่อทำตัวอย่างให้ดูเลย สมมุติว่า อันนี้คือกระดาษเนาะ อันนี้คือกระดาษ สมมุติว่าเราเขียนเรื่องเกม เกม เราอาจจะแตกมาว่าเกม เกมมีอะไรบ้าง มีเกมคอมพิวเตอร์ มีเกม เกมกด มีเกม มือถือที่เป็นแอป หรือว่าเป็นเกม เกมกระดานก็ได้นะ เห็นไหม มันก็แตกออกมาทีนี้เกมคอมพิวเตอร์มีเกมอะไรบ้าง เกม Roblox มีเกม Minecraft นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด เกมกดมีอะไรบ้าง มี Tetris มีเกมงูอะไรอย่างเงี้ย เกมมือถือนี่ยิ่งเยอะเลยว่ามีอะไรบ้าง หรือเกมกระดานเช่นหมากรุก หมากฮอต หมากล้อม อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็เขียนบนนี้บนเส้นเล็กๆ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะ ถ้า ถ้าจะเลือกหัวข้อเกมก็สามารถจะแตกไปได้อีกเยอะแยะเลย หรือจะเป็นเรื่องอาหารก็ได้ขนมก็ได้ตรงกลางอาจจะเป็นขนม หรือจะเป็นน้ำก็ได้อะน้ำสมมุติเป็นเครื่องดื่ม ตรงนี้เป็นเครื่องดื่มใช่ไหมก็เป็น เป็นชา เป็นกาแฟ เป็นน้ำอัดลม เป็นน้ำผลไม้เป็นต้นอย่างเงี้ย แล้วเราก็แตกแตกแตกออกไป โอเค ก็นี่การบ้านก็ เดี๋ยวส่งพ่อตอนเย็นนะ คน คนละ mindmap นะ คนละอัน ก็กลับไปทำ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้ต่อไป